ข่าวสารสำคัญสำหรับชาวไทยทุกคน วันนี้เรามาดูสภาพอากาศที่กำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในประเทศไทย ที่เป็นข่าวสารสำคัญที่ต้องรับรู้และเตรียมตัวไว้วันนี้ 12 ตุลาคม 2568 กรมอุตุนิยมวิทยาได้เตือนว่าอากาศในประเทศไทยยังคงมีฝนตกหนักในบางพื้นที่ ซึ่งเป็นผลจากการพาดผ่านของร่องมรสุมทำให้ฝนตกหนักในภาคกลางตอนล่างรวมถึงกรุงเทพมหานคร และปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ ซึ่งมีฝนตกหนักในบางพื้นที่เฉลี่ย 60-70% ของพื้นที่ในช่วง 12-16 ตุลาคมนี้ แต่ที่น่าสนใจคือกรมอุตุนิยมวิทยาได้พยากรณ์ว่า หลังจากช่วงนี้ผ่านไปคือ 17 ถึง 21 ตุลาคมนี้อากาศจะเริ่มเย็นลงจะเห็นเป็นสัญญาณของฤดูหนาวที่เริ่มชัดเจนที่เป็นข่าวดีสำหรับผู้ที่ชอบอากาศเย็นแต่ก็ต้องระวังอันตรายจากฝนตกหนักในช่วงนี้ด้วยนะ เมื่อพยากรณ์ฝนสะสม 10 วันล่วงหน้าจากแบบจำลอง TMD WRFDA กรมอุตุนิยมวิทยาเราจะเห็นว่า ในช่วง 12-16 ตุลาคม 68 ยังมีฝนกระจายและตกหนักบางแห่ง โดยเฉพาะภาคกลางตอนล่าง ภาคอีสานตอนล่าง ภาคตะวันออกและกรุงเทพมหานคร ปริมณฑล ซึ่งเป็นผลจากหย่อมความกดอากาศต่ำ และร่องมรสุมพาดผ่านบริเวณดังกล่าว ซึ่งทำให้ลมแปรปรวน และต้องระวังฝนตกหนักและฝนสะสม ในช่วง 14-16 ตุลาคม 68 ภาคเหนือและอีสานตอนบนมีฝนเพิ่มขึ้นฝนยังไม่ขาดเม็ด ซึ่งเป็นข่าวที่น่าสนใจและต้องระวังอันตราย และในช่วง 17-21 ตุลาคม 68 ก็มีข่าวสารสำคัญอีกแล้ว คือลมตะวันออกเริ่มพัดปกคลุมประเทศไทย ตอนบนทำให้มีฝนฟ้าคะนองในช่วงแรก แต่จากนั้นมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาทำให้อากาศเริ่มเย็นลง โดยเฉพาะภาคเหนือและอีสานตอนบน ซึ่งเป็นสัญญาณของฤดูหนาวที่เริ่มชัดเจน แต่สำหรับภาคใต้ยังมีฝนต่อเนื่อง และมีตกหนักบางวัน ซึ่งต้องระวังอันตรายจากฝนตกหนักในบริเวณนี้ด้วย เมื่อมาดูพยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ก็จะเห็นว่า ในภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง 20% ของพื้นที่ส่วนมาก บริเวณจังหวัดตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียส และอุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว 5-15 กม.ชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ส่วนมาก บริเวณจังหวัดชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 21-25 องศาเซลเซียส และอุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว 10-20 กม.ชั่วโมง ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดสุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส และอุณหภูมิสูงสุด 31-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว 10-20 กม.ชั่วโมง ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดอุณหภูมิต่ำสุด 23 ถึง 25 องศาเซลเซียส และอุณหภูมิสูงสุด 31 ถึง 35 องศาเซลเซียส ลมแปรปรวนความเร็ว 15 ถึง 30 กม.ชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ พัทลุงสงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 22 ถึง 24 องศาเซลเซียส และอุณหภูมิสูงสุด 32 ถึง 34 องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ขึ้นมาลมแปรปรวนความเร็ว 15-30 กม.ชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงไปลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กม.ชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณ จังหวัดตรัง และสตูลอุณหภูมิต่ำสุด 23 ถึง 25 องศาเซลเซียส และอุณหภูมิสูงสุด 30-32 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กม.ชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส และอุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส ลมแปรปรวนความเร็ว 10-20 กม.ชั่วโมง ออกประกาศ 12 ตุลาคม 2568 เมื่อได้รับข้อมูลสำคัญนี้ควรจะเตรียมตัวไว้อย่างไรบ้าง ควรระวังอันตรายจากฝนตกหนัก ในบริเวณใดบ้าง มีข้อเสนอแนะหรือความคิดเห็นอะไรในการเตรียมตัวสำหรับฤดูหนาวที่เริ่มมาอย่างชัดเจนนี้ไหม ขอให้เป็นความคิดเห็นที่มีประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับ ค่ะ